อ่ะได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ตั้งเที่ยงๆนะครับ แต่พี่ลงมาปั๊บเที่ยงๆอยู่ลุม
ใส่ ได้บ่ ได้บ่
มาพ่อแม่พี่น้องมาคั่วเป็ดคั่วไก่นำกัน
กล่องขาวกล่องแจ้งบ่ล่ะ
แจ้งอยู่ที่แจ้งอยู่บ่เลย
ได้ได้อยู่ อ๋อเป็นใหม่
แม่น อ้าวเห็ดยังเนาะนะ เอาหาแช่น้ำขูดออกไหม มึงสิกินเลยบ่น่ะ
กินเลยแหละ
โอ้
หาหาขูดออกก่อนจะกินไปกินใหม่ก็ได้ สุกเลยที่เนาะ
โหดโหดแท้ บางทีเขา คอแค่มันเข้ากับอันนั้นก่อนเลย
แกนำขูดใหม่มันปิ้งมัน
เออเอาหน่อยไหม
มันฮอต
นาทีก็เอือบก่อนหัวถึงไข่อ่ะเอาออกมาเอือบ ก้อยหาไม้มาดู
หอย
พอสปิ้งใส่
ไม่เลยมันไม่ใช่บุญ
ไม่ใช่ หามาดู
เนี่ยหากระขะกู
ปิ้งใส่ไก่น้ำกันพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้สับแล้วเลย
ข้าวเหนียวบ่มีบ่
ฮะ
ข้าวเหนียวบ่ได้ลงบ่
จักแล้ว เอือมันซื้อมาอยู่บ่ มันจะบ่ฮู้เลย มันถามอีกคอย
ก็จะบ่ได้เหลือบ่เข้าก่อน
ไม่ใช่เลย
ฮะ
เอาไม่ทำเลย
เอาเช้านี้
ลืมมาบังผูมาเว้ย เราจะไปจูดข้าวดาว
อืม คือบ่เอา
ฮะ ลืม มาเลยขนาดเสียกันยาวยังลืมเอามาข่าวแฮง
ตาย
จะเผายัง
ตัวมันแตกเป็นจาก บางหาพันหนึ่งคุณ
โอ้ทุบ
ไม่ใช่
<laughs> เต็มหัวเลยว้าวเห็นบ่ขี่มันครับอืม
เออ
ไปเลย โอ้ย กินใส่ไก่พอพี่น้อง
ปิ้งมัน
เออ หากเอาหัวจังไข่มาแต่สาม พอแล้วจังล่างบัดเดียวพอพี่น้องโอ้ยไปสาหัวอีกแล้ว
แต่บ่ค่อยย้อนก็มันบ่ตกอาทิตย์สองวัน มันได้อยู่มื้อบ่
มาเอาไอ้ทิศบุหรี่ของเขา
อาทิตย์อาย
โจ้ยเขาเขาบอกว่ามัดเด้อแอบนะบอกให้ออกมาเลยเขาบอกแกจะก็ฮะฮะ
อืม
ไม่
บอกบุหรี่ของเขาสิอายเขายัง
บ่ได้อายคาห้องเพลงคาเต้นตึ๊ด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 
ไหนเอาเอาเอาเขากับกองนะ
เล่นครับบอกเลย เต้นอีหลีเนาะ
อืม
ปีใหม่ก็ม่วนแน่เทื่อหนึ่ง
ปีใหม่ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะ
ไอ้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 คุณขาจะเต้นคอยงงเลยว่ามันเป็นถ่ายยังไงอันนี้เนี่ย
เศร้าหลายก็บ่ดี อ้าว
เขาเต้นนะ เต้นเลยนะขอขอขอเต้นยังวะ ปะ เออเอา แป๊บนึงดีวะ
หิวเขาเผาเลยเพิ่นเฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง
เขายังเหลืออยู่ บ่กินบ่บ่น้อย
กินช้ามันแซ่บโพด
เลยเลยเลยเอือบก็บ่เอือบ
อ๋อมันอยาก
ก้อยเอ้ย ไปเอาหัวสิงไข่ให้พ่อหน่อยไป
เชะ บัว
ตามตามมันออก
เอาไปล้างมันเด้อ
น้ำในบ่มีเลย
หาตักน้ำก่อนนะ
เป็นน้ำใช่ไหม
เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง ไปล้าง
เอา เอา
อืม เป็นไงบ่สุก
ทุกไปข้างนอก
นั่นแหละใจห่อนหลาย
มันใหม่อะไร
นำแบะเห็นบ่เนาะ
ไปโดนเนาะ
เฮีย
ไปส่งมาแล้ว
มัด เกลือกระเปลือกลายพอเลยเนาะ แอบไปเอาน้ำมาเนี่ย
ฮะ
ไปเอาน้ำมาเนี่ย
น้ำ
เออ
น้ำเนี่ยน้ำเนี่ย เอาเกิดมา
น้ำมาล้างเลย ฝาทางกลางลังเลยผมเนาะ
ใช่ใช่ใช่นี่ปะ
เดี๋ยวใส่หมอก็ได้ ล้างน้อยเดียวนะ ล้างเอาเปลือกออกสิหรอก มาทอดแอด มาทอด แล้วได้นี่ ครับ เอ้าผมเป็นพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลย หัวแล้วแล้วนี่ก็คลิปนี้ก็มาคั่วไก่ให้ป้าป้าลุงเบิ่ง กินข้าวดาวตอนแรกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย เอาเพิ่นมาเบิ่งคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพสุขแข็งอย่าเจ็บอย่าจน อย่าไข้อย่าหนาวพ่อแม่พี่น้องอย่าอึดอยู่อึดกินมีกินตลอดปีตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ให้น้องอึ่งน้องก้อยเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย บ๊ายบายไปปิดคลิปลูก